มาครับ มาดูนะครับ ตอกก้านลานนะครับ พอดีชุดนี้มันหักไปนะครับน้าเขาส่งกลับมาเคลมนะครับเพิ่งมีเส้นตอกนะครับ เดี๋ยวจะเคลมให้นะครับมาเริ่มเลยนะ เคลมก็เคลมฟรีนะครับ ขอแค่ค่าส่งตอกกลับก็พอนะครับ ก็ ปาดเลยนะ เอาแบบนี้เลยนะครับ ยังไงเราก็ต้องเข้าใหม่อยู่ดีนะ เคลมฟรีนะครับ แกะเลย เพราะว่าเรา เตรียมที่จะเคลมนะครับ แกะเลยนะครับหรือแกะใหม่ทำเข้าใหม่ ก็แกะออกมาแบบนี้เลยนะครับเนี่ย อันนี้ไม่เป็นไรจะทำเฉพาะชั้นนอกใหม่นะ อันนี้ก็เหมือนกันครับแกะเลยนะครับเคลมฟรีนะครับ ก็แกะออกแบบนี้เลยนะครับ ชุดนี้จะทำใหม่นะครับ เพราะว่าไอ้ในมันไม่ได้หักนะครับมันหักเฉพาะรอบนอกนะครับ เราก็จะทำใหม่เลย โอเค เนี่ยเราก็ แกะออกมาแล้วนะครับสองข้าง มา เราก็จะมาทำใหม่ที่เหลือนี่ เอามาแต่งเพื่อจะทำใหม่เลยนะครับ เตรียมทำใหม่ให้ลูกค้านะครับ ก็เคลมก็เคลมฟรีนะครับ แต่ว่าก็ต้อง จ่ายค่าส่งนะครับเองนะครับ ออกค่าส่งเองนะครับ เพราะว่าเวลาไปส่งแล้วมันมีค่าใช้จ่ายนะครับ เจ้าของตอกก็ต้องออกเองนะครับ เป็นค่าส่งกลับไปหานะเจ้าของนะครับ เหลือกี่เส้นดูก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหลือหกนะครับ ก็จะเอามาใส่ใหม่อีกสองสามเส้นนะครับ เลือกเส้นใส่ใหม่เลยนะครับ เลือกเผื่อไว้นะครับ สี่ห้าเส้นนะครับ โอเค ได้แล้วเราก็จะมาเทียบตัดหน่อย ให้เส้นตอกเท่ากันนะ ตัดเลยนะครับ โอเค ได้แล้ว ก็ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ขัดก่อนนะ ด้วยน้ำมันมะพร้าวนะครับ ขัดเส้นตอกก่อนนะ โอเค ด้วยน้ำมันมะพร้าวนะครับ ตอกเคลมนะครับ คู่นี้ เคลมให้น้าเขาใหม่ พอดีเขาส่งกลับมาเคลมนะครับ จัดไป นี่ด้วยนะครับ น้ำมันก่อนนะ โอเค เตรียมพร้อมแล้วนะครับ รอให้เขาแห้งนิดนึงครับ จะเข้าใหม่เลยนะครับ คู่นี้เป็นตอกเคลมนะครับ โอเคครับ